เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอาวุธที่สามารถบล็อกได้กันบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกดาบหรือว่าพวกอะไรของ Berserker เราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยอาวุธของ Berserker เนี่ยมันสามารถที่จะบล็อกได้อยู่แล้วนะครับ การบล็อกก็คือการกดคลิกตรงกลางนะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่แล้วยังไม่รู้นะครับ การบล็อกมันจะทำให้เราลด damage ที่ได้รับลงนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเราจะต้องถือมีดหรือว่าพวกอาวุธพวกนี้นะครับผมเพื่อทำการตั้งรับการโจมตีหรือว่าบล็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีอาวุธบางประเภทในเกมนี้นะครับที่มันไม่ใช่ดาบมันไม่ใช่แบบ อาวุธประชิด แต่ว่ามันสามารถบล็อกได้นะครับ จะเป็นอะไรก็มาดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะทดสอบในความยากระดับ Hell on Earth นะครับ เพราะฉะนั้น damage ที่ได้รับก็จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ว่าอันไหนบล็อกได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับแล้วก็มาเริ่มที่อาวุธอันแรกกันเลยนะครับสำหรับปืนพกใบเลื่อยนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษของมันคืออะไรอะ Piranha Pistol <laughs> อาวุธนี้นะครับจะเป็นการยิงใบเลื่อยออกไปนะครับ ซึ่งจะสามารถชิ่งกับฉากได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบเลื่อยที่เรายิงไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปเก็บมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็เป็นการ reuse ที่ดีมากๆ เป็นการประหยัดกระสุนที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของอาวุธนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คืออาวุธนี้สามารถที่จะกดตรงกลางเพื่อทำการบล็อกได้นะครับ กดตรงกลางเพื่อรับการโจมตีนะครับ มาเราขอผู้ทดสอบหน่อย นี่ครับสามารถที่จะกดบล็อกได้นั่นเองนะครับ ถ้ากดตรงจังหวะจะทำให้ศัตรูเซนะครับ โอเค ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็แน่นอนว่าอาวุธนี้นะครับสามารถที่จะ เก็บมาใช้ ถือ 2 มือได้ แล้วก็บล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับผมไงก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับอาวุธต่อมานะครับผมเราก็จะพูดถึงตัว Frostfang Frostfang หรือว่าจะเรียกยังไงก็ได้ ผมเรียกลูกซองน้ำแข็งโอเคนะครับ <laughs> ลูกซองน้ำแข็งนะครับผมยิงเป็นกระสุนน้ำแข็งนะครับ โดยที่มันจะสามารถ แช่แข็ง ศัตรูได้นะครับผมในการยิงสแปมหลาย ๆ ครั้ง ปึ๊บปึ๊บโอเคแบบนี้นะครับ ซึ่งอาวุธน้ำแข็ง ซึ่งลูกซองน้ำแข็งนะครับผมมันเป็นอาวุธที่สามารถกดป้องกันได้ด้วยนะครับผมก็คือกดตรงกลางนะครับ จะทำการบล็อกเหมือนกันนะครับ ถ้าเรากด V นะครับผมจะเป็นการฟันเหมือนกับอาวุธ Berserker ได้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องการป้องกันนะครับ มาเราก็มาลองรับ damage ของ Fleshpound กันดูครับ โอเค เรียกได้ว่ามันป้องกันได้ดีเท่ากับอาวุธ Berserker แท้ๆเลยนั่นเองนะครับผมลด damage ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอเค เสร็จละ พี่ Fleshpound ตายให้หน่อยครับ โอเค เหตุผลที่ว่าทำไมปืน Frostfang มันแรงมากๆนะครับผมเป็นเพราะว่าอันนี้ข้อมูลจากคุณซากุโนะแซลมอนต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่น Survival และใช้สกิล Melee Expert นะครับผมมันจะทำให้ damage ของอาวุธ Berserker แรงขึ้น 75%นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธของ Berserker นะครับ เพราะฉะนั้นมันถึง ยิงได้แรงมากๆนะครับผม โอเค ซึ่งเรื่อง damage เนี่ยเดี๋ยวเราไว้พูดกันในคลิปอื่นดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการบล็อกอย่างเดียวนะคลิปนี้ โอเค ไปที่อาวุธต่อไปกันเลยครับสำหรับอาวุธต่อมานะครับผมก็จะเป็น HRG Blast Blower นะครับที่จะเป็นคล้ายๆกับ หมัดของ Berserker นั่นเองนะครับ แต่ว่าของลูกซองเนี่ยมันจะยิงกระสุนออกไปด้วยนะครับ การกดคลิกซ้ายจะเป็นการ ยิงออกไปอย่างนี้นะครับ ส่วนกดคลิกขวาก็จะเป็นการต่อย โอเค และคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่ามันสามารถที่จะรับการโจมตีได้นั่นเองนะครับ โดยการกดตรงกลาง แต่นี่เป็นอาวุธของลูกซองนะ แต่ว่าสามารถที่จะรับการโจมตีได้ครับ มากลับมาทดสอบกับพี่เฟชพาวเหมือนเดิม ทุบมาครับ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโอเค กดถูกจังหวะก็จะลด damage ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับอาวุธนี้มา เดี๋ยวเราไปที่อาวุธต่อไปกันเลยครับสำหรับอาวุธต่อมานะครับ ผมพูดถึงนี่เลย อาวุธสไนก็สามารถที่จะยกป้องกันได้เหมือนกันนะครับ อาวุธนั้นก็คือโมซินหน้าก้านนะครับ ผมเป็นปืนสงครามโลกนะครับ ซึ่งอาวุธนี้นะครับก็จะเป็นอาวุธที่ยิงทีละนัดนะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ มันมีดาบปลายปืนมาให้ด้วยนะครับผมก็คือถ้าเรากด V เนี่ยก็จะเป็นการใช้ดาบปลายปืนในการแทงนะครับ ถ้าเรากดป้องกันก็แน่นอนครับผมจะเป็นการยกขึ้นมาบล็อกนะครับหมายถึงว่ากดตรงกลางนะครับผมมันจะเป็นการบล็อกนะครับ ซึ่งจะสามารถรับ damage ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลองทดสอบกับพี่เฟชพาวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็เวลาเราเล่นสไนนะครับ เราก็ไม่ต้องวิ่งหนีอีกแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะรับการโจมตีได้เลยนะครับ รับการโจมตีได้โอเคเลยครับ ตีเข้าทีละ10นะครับ โอเค มันเริ่มแรงแล้ว มันเริ่มแรงแล้ว <laughs> ซึ่งปืนนี้นะครับก็ถือเป็นปืนที่เล่นสนุกปืนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยิงค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแทงตัวเล็กๆได้ด้วย แล้วก็กดบล็อกได้ด้วยนะครับทำไมอาวุธอื่นมันทำไม่ได้ทำไมทำได้แต่อาวุธนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ไปพูดถึงอาวุธอื่นกันต่อเลยครับ โอเคครับสำหรับอาวุธต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือ Riot Shield and Glock 18 นะครับผมก็คือปืน Glock โล่นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในอาวุธที่ มีความ เด่นเรื่องการป้องกันสูงมากๆอีกอาวุธหนึ่งเลยนะครับผม แต่ว่านี้จะเป็นอาวุธของสวาทนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้สวาทเนี่ยสามารถแทงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยที่อาวุธนี้นะครับ ถ้าเรากดคลิกซ้ายจะเป็นการยิงกระสุนอัตโนมัติของปืนก๊อก 18 นะครับผมรัวเลย แรงถีบค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดคลิกขวานะครับผมกดเล็งแบบนี้มันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันจะเอาโล่ออกมากันนะครับ ซึ่งลืมบอกไปนะครับว่า อาวุธโล่ของสวาทอันนี้นะครับผมมันไม่ได้กันได้ตลอดนะครับ หมายถึงว่าถ้าผมอยู่เนี่ยมันไม่ได้กันเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมกดคลิกขวาแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมกดคลิกขวาแบบนี้นะครับ ตัวละครเราจะเข้าสู่สถานะในการป้องกันพลังโจมตีที่ได้รับนั่นเองนะครับ ซึ่งมันสามารถป้องกันได้หลาย damage ด้วยกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลนะครับ โอเคครับผมเราก็มาลองกันกับพี่เฟชพาวเจ้าเก่านะครับเดี๋ยวผมจะลองกดคลิกขวา และรับการโจมตีดูนะครับ เรียกได้ว่าสบายๆเลยนะครับผมสำหรับก๊อก18นะครับ ก็เนี่ยโดนตีขนาดนี้เกาะยังอยู่เลยนะครับปกตินี่ แฟลชฟาวเนี่ยเดี๋ยวลองแบบไม่มีเกาะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันเข้าเลือดแล้วนะครับ <laughs> เรียกได้ว่ามันรับ damage ได้โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะยืนรับตลอดไปไม่ไหวนะครับผมอาจจะต้องแบบสลับออกมา heal บ้างนั่นเองนะครับทีนี้เรามาลองกับ monster ระยะไกลดูบ้างนะครับอย่างฮัสนะครับเอาเรียกมา2ตัว double ตัวเลยเดี๋ยวขอยิงทิ้งไปตัวหนึ่งก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองรับลูกไฟของฮัสกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอลอง รับ damage ตรงๆแบบไม่มีการป้องกันก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้รู้ว่ามันลดประมาณเท่าไหร่โอเคก็เห็นแล้วนะครับมันลดไปประมาณ23นะครับทีนี้เราจะรับการโจมตีแบบกดคลิกขวา โป๊ะ มันจะลดไปนิดเดียวเองนะครับประมาณ10กว่าๆนั่นเองนะครับเทียบกับตอนที่เราไม่กันนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเพิ่งทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับว่าล็อกแมนเนี่ย ฮัสเนี่ย <laughs> เรียกล็อกแมนเลยมันจะมีการโจมตีระยะใกล้ที่ค่อนข้างแรงนะครับก็คือท่าเนี่ย เห็นไหมครับผมว่าเกาะลดอย่างรวดเร็วเลยนะครับทีนี้ผมจะลองใช้โล่นี้ป้องกันดูนะครับว่ามันจะลด damage ได้ดีขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับว่า มัน ป้องกันได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าไอ้ท่าเผาระยะใกล้ของล็อกแมนเนี่ยผมเรียกล็อกแมนเลยละกันผมกลุ่มเพื่อนผมเรียกแบบนี้ <laughs> ท่าเผาระยะใกล้ของล็อกแมนเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะ ทำ damage ได้แรงมากๆเลยนะครับ ผมโดนเต็มๆเนี่ยเกาะลดเหลือ17นะครับทีนี้เราจะมาลอง กดคลิกขวากันนะครับว่ามันจะลดแบบขนาดไหน โอ้สบายๆครับผม เกาะเหลือ70นะครับ <laughs> ซึ่งปกติเนี่ยเราโดนเผาแล้วเหลือประมาณ17ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เหลือ65นะครับเรียกได้ว่าการกดคลิกขวามันลด damage ให้เราได้ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ ตัว Riot Shield and Glock 18นะครับผมยังไงก็ไปลองใช้กันดูนะครับอาวุธนี้นี่ถ้าในด้านการยิงพลังโจมตีหรือว่าแรงถีบเนี่ยมันอาจจะ สู้อาวุธอื่นไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องการป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากอีกกระบอกหนึ่งเลยนั่นเองนะครับโอเคครับเราก็มาดูที่อาวุธต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเรามาที่อาวุธสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับก็คือ SRG Bastion นะครับซึ่งอาวุธนี้มันจะดูรูปทรงคล้ายๆกับปืน Stoner นะครับหรือว่าปืนกลของคอมมานโดนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาอยู่ในรูปแบบของสวาทกันบ้างนะครับซึ่งปืนนี้นะครับแน่นอนว่ายิงคลิกซ้ายรัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จุดเด่นของมันเนี่ยคือการกดตรงกลางเพื่อเปิดโล่นะครับทันทีที่คุณผู้ชมกดเปิดโล่ขึ้นมานะครับกดเมาส์ตรงกลางเนี่ยมันจะทำการใช้พลังงานที่อยู่ด้านล่างขวานะครับก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับซึ่งโล่เนี่ยจะสามารถดูดซับพลัง โจมตีจากศัตรูได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองให้ดู เดี๋ยวผมจะเปิดโล่นะครับและลองดูเลือดกับเกราะของเรานะครับ ตราบใดที่พลังงานไฟฟ้ายังอยู่นะครับ พลังโจมตีที่เราได้รับเนี่ยก็คือจะเบาแบบ เบามากๆเลยนะครับผมแทบเลือดไม่ลดเลยนั่นเองนะครับถือว่าโล่ไฟฟ้านี่ป้องกันได้ดีมากระดับหนึ่งเลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองกับ พี่ดาบหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปิดโล่นะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับในช่วงที่พลังงานไฟฟ้ายังอยู่นะครับแต่หลังจากที่พลังงานไฟฟ้าหมดปุ๊บ เราก็จะเริ่มโดน damage แล้วนั่นเองนะครับหลักการทำงานมันประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับพี่เฟสพาวเจ้าเก่านะครับ มาเดี๋ยวผมจะเปิดโล่กันนะครับ เรียกได้ว่า ลดพลังโจมตีได้เยอะมากๆเลยนะครับผมมาเปิดโล่อีกทีหนึ่ง โอเคอันนี้พลังงานไฟฟ้าหมดละ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าศัตรูโจมตีแรงนะครับผมพลังงานไฟฟ้าก็จะหมดไวนะครับแล้วก็จะทำให้การป้องกันของเราก็จะร่อยหรอไปด้วยนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เอาง่ายๆคือมันเป็นอาวุธที่เราต้องค่อนข้างบริหารพลังงานไฟฟ้านะครับเพราะว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยเราก็จะโดนโจมตีแรงนะครับแต่ในช่วงที่เรามี พลังงานไฟฟ้าเนี่ยศัตรูจะโจมตีเราค่อนข้างเบานะครับผม เปิดโล่โป๊ะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ ต้องจัดการนิดนึงนะครับเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะครับถ้าเราสามารถที่จะ control มันได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราป้องกันได้แบบเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับแบบเข้าไปแท้งแล้วก็สลับออกมารีพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราลองทดสอบกับ monster ที่โจมตีระยะไกลกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโล่นะครับแล้วก็รับพลังโจมตีจากฮัสนะครับมาลองดูกันครับ เปิดโล่ละ ตูมเห็นไหมครับว่าเลือดลดน้อยมากๆนะครับผมก็คือเกราะเนี่ยลดไปน้อยแบบ เนี่ยลดทีละ7เองนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองแบบ ไม่เปิดโล่นะครับแล้วลองโดนเผาดูนะครับ ตูมเห็นไหมครับว่า โดน damage เข้าค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าในขณะที่เราเปิดโล่เนี่ย damage มันจะลดแค่7เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมการโจมตีระยะใกล้ของฮัสนะครับเดี๋ยวเราลองมารับกันนะครับว่า มันจะสามารถ ลด damage ได้ขนาดไหนโอ้โหเลือดไม่ลดเลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผม ขอสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปรับการโจมตีท่าใกล้ของฮัสมานะครับผลก็คือเลือดผมไม่ลดเลยนะครับ หมายถึงว่าเกราะของผมเนี่ยไม่ลดเลยแต่ว่าไอตัวพลังงานไฟฟ้าจะลดลงเร็วมากๆนะครับเท่ากับว่าตราบใดที่เรามีพลังงานไฟฟ้านะครับ ฮัสจะโจมตีใส่เราไม่ได้เลยนั่นเองนะครับในการโจมตีระยะใกล้ มา เผามาไม่ทุบสิพี่เผาเผา เนี่ยท่านี้ครับเห็นไหมครับว่าเลือดกับเกราะไม่ลดเลยนะครับแต่หลังจากที่พลังงานไฟฟ้าหมดนะครับผมเกราะกับเลือดก็จะกลับมาลดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเราจะสามารถรับพลังโจมตีได้จังหวะหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะรับได้ตลอดไปนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ลองให้ดูแล้วนะครับผมสำหรับ HRG Bastion นะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับว่า อาวุธนี้มันก็ ราคาแพงนิดนึงนะครับประมาณ 2,000 นะครับแต่ว่าพลังงานในการป้องกันของมันนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปอาวุธที่สามารถบล็อกได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีอาวุธไหนที่ผมตกหล่นไปหรือเปล่านะครับผมถ้าหากว่ามีหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมพูดไม่ครบก็ สามารถมาพิมพ์บอก ในคอมเมนต์กันได้นะครับเผื่อมีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วแล้วก็ดูร้อนรนนิดนึงนะครับผมมีเรื่องจะมาบอกก็คือผมบันทึกคลิปนี้ไปรอบที่3แล้วนะครับรอบแรกที่ผมบันทึกไปเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยบันทึกใหม่แต่รอบที่2เนี่ยผมดันลืมกดบันทึกแล้วผมก็พูดจนจบคลิปแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ก็เลยต้องมาบันทึกอีกทีในรอบที่3นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บคอสุดๆเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมพูดแบบว่า ดูสนุก ในรอบแรกเท่านั้นนะครับเวลารอบ2เริ่มเซ็งแล้วแล้วรอบ3นี่ก็คือแบบอารมณ์เสียกันเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้อาจจะพูดออกมาได้ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไงก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการค่าพื้นนะครับผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับผมก็คือคุณซาโกโนะแซลมอนคุณดาซ่าซี4แล้วก็คุณเชทอนนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะบันทึกเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับไม่งั้นมาบันทึกอีกทีรอบ4นี่งานหยาบเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Everyone gets a sniff of the green.